สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนักเทรดทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเทรดสั้นแต่กระเป๋าตังยาวอีกแล้วนะครับผมนะฮะตัวผมนะฮะโค้ชเล่นะฮะคนดีคนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการเทรดที่ดีและกันที่ถูกต้องเนาะให้พี่ๆมือใหม่ได้ดูนะครับว่า การเทรดที่ดีพี่ๆต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้ครับเราอยู่ในคู่เงินก็คือ จี บี พี ฮะ ยู เอส ดี นะครับ โอเคเนาะ ตอนนี้ครับผมมาด้วยงบก็คือ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง เหรียญนะฮะ นะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ครับเหมือนกราฟครับ มันก็กำลังจะลงเป็นขาลงนะฮะ กำลังจะลงมามาเป็นขาลงนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมขอผ่านแท่งนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ซึ่งผมรอมา confirm ก่อนแล้วกันเนาะว่าทิศทางต่อมามันจะไปไปทางไหนนะฮะ โอเค มาเหมือนตอนนี้ครับมันยังทรงๆอยู่นะฮะ ทรงๆอยู่นะ โอเค ผมขออใส่ต่ำไปก่อนดีกว่านะครับ เนาะ นะฮะ ใส่ต่ำไปก่อนดีกว่านะครับ โอเค เนาะ ก็ผมขอบคุณนะฮะพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ที่ให้อ่า ความเขาเรียกว่าการตอบรับที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณจริงๆเนาะ เพราะถ้าสมมติถ้าไม่มีแรงสนับสนุนจากพี่ๆหลายท่านนะครับ ผมก็ คือไม่มีกำลังใจในการทำคลิปอะ <laughs> ผมพูดตรงนะ ก็ขอบคุณดีๆครับ ที่แบบคอมเมนต์ติเตือนกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะพยายามแก้ไขไปเรื่อยนะฮะ โอ้โห อยู่ดีดีดขึ้นมาเฉยเลยนะฮะ ดีดขึ้นมาเฉยเลย โอ้โห ทะยานเฉยด้วย นะ อืม เวลานี้ครับ เวลาทุ่มครึ่งนะฮะ ข่าวกำลังมา มันก็เป็นปกติอยู่แล้วนะฮะ ที่อยู่ดีกราฟอาจจะขึ้นสูง แล้วก็ลงต่ำมานะฮะ เป็นปกติอยู่แล้วนะฮะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่เคยเทรดมาก่อนนะฮะ หรือเคยเทรด Forex มาก่อน ก็ ก็จะรู้อยู่แล้วว่า กราฟเวลาข่าวมามันผันผวนแค่ไหนนะฮะ เนาะ แต่เหมือนตอนนี้ครับ ผมมองว่า มันน่าจะขึ้นแหละนะฮะ ออเดอร์นี้เราน่าจะ ไม่ได้ win ครับ ออเดอร์นี้น่าจะไม่ได้ win นะ เห็นไหม มันขึ้นแล้วมันก็ลงมา ขึ้นแล้วก็ลงมานะฮะ เดี๋ยวผมขอดูกราฟก่อนละกันนะ อืมผมมองว่ามันน่าจะขึ้นไปอีกนะ นะผมขอไปใส่ไปสี่ร้อยเหรียญเลยนะฮะผมมองว่าขึ้นนะ ผมมองว่ามันมีสิทธิ์ทะยานนะครับมีสิทธิ์ทะยานนะ อือหือดูดิ ขึ้นไปอีกอะอ่ะ ขึ้นไปอีกครับ อืม มาผมว่าออเดอร์นี้เราน่าจะ win นะ สามสิบวิน่าจะทันอยู่นะครับผมมองว่าน่าจะทันนะน่าจะ win อยู่นะก็ ถ้าสมมุติถ้าพี่ๆมือใหม่ครับเป็นคนใหม่นะฮะที่ ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะของเรามีสอนตั้งแต่พื้นฐานนะฮะเหมือนที่ผมพูดทุกคลิปเลยนะฮะไปยันเจาะลึกเลยนะครับจนกว่าพี่ๆจะเทรดเป็นแล้วก็เทรดทำกำไรได้นะครับเนาะมีสอนตลอดนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีทีมโค้ชนะฮะที่เขาคอยดูแลรวมถึงตัวผมด้วยนะครับที่คอยดูแลพี่นะฮะโอเค win ครับออเดอร์นี้ win นะฮะ win นะครับผมนะอืมเหมือนก็จะลงมาอีกแล้วนะ แต่ผมมองว่ามันน่าจะย่อมานิดนึงแหละนะ เดี๋ยวดูก่อนเห็นไหมแล้วมันก็จะน่าจะขึ้นไปอีกรอบนะฮะ อ่ะรอดูก่อนนะครับรอดูก่อนเนาะ โอเคเห็นไหมทะยานขึ้นเลยอ่ะโหช่วงนี้ข่าวมานะครับ ข่าวมานะและตรงนี้ครับเรามีการสอนอ่านข่าวด้วยนะครับตรงนี้ฮะมีคอร์สเจาะลึกที่สอนอ่านข่าวครับแนวรับแนวต้านนะครับแบบเจาะลึกนะฮะแล้วก็สอน อ่าใช้ indicator นะครับหรือตัวชี้วัดนี่เองนะฮะที่ทำให้เราอ่ะสามารถวิเคราะห์ได้ง่ายกว่าเดิมนะฮะ โอเค นะครับผมมองว่ามันขึ้นนะ ขอเดิน double up ไปเลยนะฮะ เนาะ ซึ่ง ผมมองว่ามันขึ้นอ่ะเออ เพราะจังหวะนี้ครับมาแล้วนะ แต่ขึ้นแต่แต่ขึ้นอีกไม่ได้เยอะครับ น่าจะขึ้นประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะลงมาอีกรอบนะฮะ อ่าขึ้นมาอีก อืมสวยงามนะฮะถือว่าสวยงามนะ แต่การที่มันจะลงมาครับผมมองว่ามันจะไม่ลงมาแบบทีเดียวแบบวูบไปเลยนะ มันจะค่อยๆลงมานะครับแต่ตอนเนี้ย เหมือนข่าวอะมาครับ คนก็เลยแห่กันซื้อนะฮะ คนก็เลยแห่กันซื้อกราฟมันก็เลยพุ่งขึ้นนะฮะ เนาะ มา ผมจะพยายามแบบ อธิบายให้แบบเข้าใจภาษาบ้านๆนะครับไม่ได้แบบภาษาศัพท์ยากเงี้ยพยายามให้ทุกคนอ่ะคือเข้าใจแบบได้จริงๆนะฮะ โอเค ผมว่าออเดอร์นี้ win แล้วนะฮะ win เรียบร้อยนะฮะ สวยงามนะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ สวยงามมากเลยนะ ตอนนี้ครับเราโหกำไรมาเยอะเลยนะ โอเค ผมขอใส่ต่อแล้วกัน ผมมองว่ามันน่าจะสูงขึ้นอีกนะฮะ เพราะถ้าสมมุติถ้ามันลงมา ผมว่ามันน่าจะลงมาตั้งแต่กราฟเมื่อกี้แล้วนะฮะ แต่เนี่ยมีสิทธิ์ที่เราจะโดนนะ แต่ขอดูก่อนนะกันเผื่อกราฟมันน่าจะขึ้นไปอีกนะฮะ เพราะตาม pattern แล้วถ้ามันขึ้นนะ ผมว่ามันน่าจะขึ้นอีกนะฮะ นะครับ เนาะ นะ อ่า อย่างพี่ๆหลายคนนะครับ ที่ดูคลิปผมก่อนหน้าเนี่ย ก็จะรู้เลยว่าหนึ่งคลิปอะผมอะจะไม่ได้แบบ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็มีผิดถูกผิดถูกนะ แต่ทำไมถึงผมสามารถเอาตัวรอดจากตรงนี้ได้ เพราะผมก็มีเทคนิคของผมเหมือนกัน นั่นก็คือการ เอ็ม เอ็ม Port นั่นเองนะฮะ เพราะสมมุติถ้าพี่ๆถูกมาแปดไม้ติด แต่สมมุติถ้าพี่ๆไม้สุดท้ายพี่ๆดันพลาด หรือไม่ได้คำนวณการ การเดินเงินนะครับ สุดท้ายพี่ๆก็จะหมดได้เหมือนกันนะ โอเค ผมขอดูก่อนนะ เมื่อกี้มันย่อมาแล้วนะครับ น่าจะขึ้นมาอีกฮะ มา โอเค ผมมอง ผมมองว่ามันน่าจะลงมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ น่าจะลงมาแล้วนะ อืม น่าจะลงมา น่าจะลงมา แต่ผมขอดูก่อนแล้วกันนะ เพราะไม่งั้นนะผมจะใช้เทคนิคการดักออเดอร์ หรือจุดกลับตัวนะฮะ ในการเทรดนะฮะ นะ อืม ขอดูก่อน เห็นไหม มันต้องใช้เวลาครับในการศึกษานะ เพราะเงินเราก็แบบ เราต้องเซตทุนตัวเองด้วยนะครับ เนี่ย มันน่าจะลงมาเรื่อยๆแล้ว งั้นผมขอใส่ต่ำไปเลยดีกว่านะ เพราะผมว่าน่าจะลงมาอีกนะฮะ อาจจะย่อขึ้นไปอีกนิดนึง แล้วก็อาจจะลงมาอีกนะ นะครับ ก็ลองดูนะฮะ เทคนิคแต่ละคนก็แตกต่างกันไปครับ เพราะผมเชื่อว่าพี่ๆก็อาจจะมีเทคนิคของพี่ๆต่างหากอยู่แล้วนะฮะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เผื่อเอาไป adapt ใช้ได้นะฮะ อือหือ ลงมาหน่อย อ่ะ มีหวัง โอ้โห จะขึ้นอีก ลงมาอีกนิดนะฮะ ลงมาอีกนิด ขึ้นไปโอ้โห เนี่ยไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรนะครับโอเค ผมขอดูกราฟสักครู่นะครับเมื่อกี้เราพลาดไปแล้วนะสมมติถ้าเราพลาดไปแล้วเราควรดูกราฟสักครู่นะฮะ โอเคผมใส่ไปเลยแล้วกันนะฮะ ปรับ นะครับ double up นะ เนี่ยผมมองว่ามันน่าจะขึ้นไปอีกนะฮะเพราะเมื่อกี้เราพลาดไปแล้วไง เพราะเมื่อกี้ผมวิเคราะห์ว่ามันน่าจะลงมาถูกป่ะฮะ แต่ตอนเนี้ย มันเป็นเทขาขึ้นเลยไงแล้วผมก็เลยใส่ไปเลย เห็นไหม นี่ครับคือวิธีการเทรดที่ถูกวิธีนะครับง่ายๆเลยฮะ เราต้องพยายามดูกราฟนะครับ มา ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ขึ้นไป โอเคผมว่า win ยังไงก็ win ออเดอร์นี้เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ มา ผมมองขึ้นนะ นี่ผมมองว่ามันน่าขึ้นมาอีกนะฮะ แล้วมันก็จะลงมานะเห็นไหมเห็นกราฟไหมครับ โอเคใส่พันเหรียญไม่ได้ เพราะตอนนี้ผมไปแพลทินัมเลยครับจริงๆเขาสามารถพันเหรียญได้นะแต่ผมต้องต้องแจ้งแอดมินก่อนนะครับ มา ผมว่าเรา win นะ ออเดอร์เนี่ย เนี่ยมันลงมาใช่ไหม เนี่ยครับเขาเรียกว่าจุดกลับตัวนะฮะหรือการดักออเดอร์นั่นเองนะฮะ ถ้าคิดว่ามันขึ้นนะครับ เราลงต่ำครับ เนี่ยคือการ ปกติเราต้องใส่สูงถูกไหมฮะแต่เราลงต่ำได้เลยนะฮะ เพราะมันกลับตัวแล้วไง มาสี่สิบสามวินะฮะ ผมมองว่าไงก็ win ครับออเดอร์นี้นะ ยังไงก็ win นะครับ ยังไงก็ win ลงมาอีก ลงมา ลงมาอีกจ้าลงมาอีกจ้า เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ เรียบร้อยครับ วินแล้วนะฮะ เราวินแล้วนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็ ก็เรียบร้อยครับนะ ผมก็ พอ พอแล้วดีกว่านะครับ พักแล้วดีกว่านะ นะครับผมก็ สุดท้ายนี้ไม่มีมากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ